การเรียนรู้เนี่ยเกิดจากอะไร ความรู้พื้นฐานของแต่ละคนเท่ากันไหมครับถูกปะ
อืม
เราจบอะไรมาคนอื่นจบอะไรมา ไม่ใช่บอกว่าทุกคนจะมีความรู้เท่ากันนะ
แสดงว่าในใน logic ของพี่ในตรรกะของพี่พี่พี่เรากำลังจะพูดว่าตัวผมด้วยนะเพราะเราซ้อมกันนะเราเชื่อว่า
อืม
เฮ้ย
อืม
ในโลกนี้มันไม่มีใครบอกหรอกว่าทุกคนเกิดมาต้นทุนทางสังคมเท่ากันไม่จริง ในเรื่อง logic ที่มันบิดเบี้ยววันแรกๆเนี่ยผมขอคร่าวๆเข้าถึงเรื่องเรื่องแรกเลยที่เป็นแบบสัปดาห์รอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนดังอยู่คนหนึ่ง เกิดขึ้น
อืม
อ่ะก็คือเรื่องของไลฟ์โค้ช อันนี้เนี่ย
อ่า
เราไม่ได้มาบอกว่าการเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยมันบิดเบี้ยวยังไงเราไม่ได้บอกว่าไลฟ์โค้ชผิดยังไง
อืม ไลฟ์โค้ชไม่ได้ผิดนะ
แต่มีอะไร
ยกตัวอย่างไลฟ์โค้ชไม่ได้ผิด
อ่า
เพราะว่าทุกคนสามารถเป็นไลฟ์โค้ชและ
อืม ใช่
หลายๆคนก็เป็นไลฟ์โค้ชเป็นอาชีพจริงๆด้วย ที่มีคนนับหน้าถือตาเยอะแยะดังนั้นไลฟ์โค้ชไม่ได้ผิดอะไรเลย
อืมใช่อ่าที่
เออจริง
ผมให้ดูว่า พะโลเอารูปแรกขึ้นก่อนที่ที่ที่เรียงเป็นตามลำดับรูป sequence ว่าถ้าทางทางทางผู้กองผมก็บอกว่าโค้ชผู้กองบอกว่าที่จีนเนี่ย เปลี่ยนผับเป็น cloud hubbing คือจะเมาหัวทิ่มจากบ้านยังไงก็ได้
อืม
คือผมไม่ได้บอกนะว่าวันนี้จะมาวิเคราะห์ว่าเราจะมาวิเคราะห์ว่าผู้กองพูดจาหยาบคายถูกต้องหรือเปล่าถูกเหตุผลเปล่าไม่
อืมไม่เกี่ยว
เราจะบอกว่าผู้กองเอ่อพูดมึงกู กับคนฟังได้ไหมไม่เกี่ยวแต่สิ่งที่เราจะคุยกันคือ
อืม
เริ่มต้นเบาๆก่อนผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอ่านมาแล้วแหละว่าคนส่วนใหญ่ว่าผู้กองว่าตรรกะเขาบิดเบี้ยว logic เขาบิดเบี้ยวก็เพราะว่าเรื่องพวกนี้แหละ
อืม
ผมไม่ยกเรื่อง
อืม
cloud hubbing จีนแล้วกันที่เปลี่ยนผับจากจีนผมถามว่าเนี่ยคุณเป็นร้านอาหารนะคุณเปิดผับอย่างเงี้ย คุณเปลี่ยน ผับให้คนเข้าไปฟังหรือว่าฟังเพลงอย่างเงี้ยมันก็มีต้นทุนถูกไหม
อืม
ถ้าพูดจริงๆแล้วอ่ะไอตัวที่เป็น peak สุดๆของผู้กองเลยสำหรับผมคือที่รู้สึกว่า logic ของผู้กองบิดเบี้ยวที่มาคุยกับพวกเราก็คือเรื่องของคำที่ว่าที่เขาเขากล้าเปิดออกมาเป็นสาธารณะเพราะงั้นเขาก็ต้องกล้าถูกรับคำวิจารณ์ได้ในมุมผมนะคือในรายการเราก็จะมี
อืม
thinking สองแบบพี่ป๊อปก็จะรู้สึกว่าการไปวิจารณ์คนอื่นจากการบูลลี่เขาถูกไหมพี่
อืม ใช่ครับ
ตัวผมก็รู้สึกว่าถ้าคุณเปิดสาธารณะแบบนี้ที่เราคุยกันอยู่คุณก็ต้องกล้ายอมรับเห็นความเห็นความแตกต่างได้ยอมรับการถูกวิจารณ์ได้อ่าอันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามุมผมจะเป็นมุมที่วิจารณ์หนักพี่ป๊อปจะเป็นมุมที่ตบเข้ามาก็ทนฟังกันหน่อยตอนเสียงผมจะเยอะกว่าในช่วงแรก
อืม ใช่ อืม
เรา เกริ่นเวลาว่าผมกับพี่ป๊อปเคยทำงานอยู่เป็นลูกบ้อของบริษัทเอ่อโทรศัพท์เครือข่าย network อ่าเพราะงั้นเนี่ยถ้าผู้กองมาบอกว่าเฮ้ย
อืมแห่งหนึ่ง
ตอนนี้ ทำ Grab ทำ LINE MAN ทำเอ่อเอ่อ foodpanda สิตกงานเนี้ย
แพนด้าส่งของได้อืม
ผมพูดอย่างนี้เลยนะว่า อันนี้คือ logic ที่บิดเบี้ยวเพราะผู้กองบอกว่าบอกอย่างนี้แล้วต้นทุนนั้นผมถามพี่ป๊อป
อืม
ว่าวันนี้ถ้าผมจะขับ LINE MAN ผมต้องมีอะไรบ้างพี่เอาเอายี่ห้อเดียวเลยก็ได้ LINE MAN นี่คืออันดับหนึ่งประเทศไทยอยู่ตอนนี้ที่คนสั่งเยอะสุดอืม
อืม หลักๆแน่นอนเลยคุณต้องมีโทรศัพท์ถูกไหมเพราะคุณต้องใช้สื่อสาร กับทั้งคนสั่งแล้วก็ เอ่อบริษัทที่รับข้อมูลมา
เอาอย่างนี้ผมก็อยู่บริษัท
อืม
True มาก่อนผมพูดเลยผมอยู่ True ก่อนเอ้ย
อืม อืม
ประเทศไทยคนมีโทรศัพท์มือถืออะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรามี Data ในมือมาก่อนอ้าวอย่างนี้ผมถือว่าเอ้ยอย่างนี้ผู้กองพูดถูกแล้วมึงลุกขึ้นมาทำไลน์แมนได้อย่างนี้ต้องมีอะไร
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืมโอเคสองก็คือคุณต้องมีความรู้ในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆเนาะอ่ะอันนี้ใช้ยังไงกดยังไง
ถ้ามึงไม่เรียนรู้มึงมากระจอกมึงไม่มีวินัยไง
นี่ไงทีนี้การเรียนรู้เนี่ยเกิดจากอะไรความรู้พื้นฐานของแต่ละคนเท่ากันไหมครับถูกปะ
อืม
เราจบอะไรมาคนอื่นจบอะไรมา ไม่ใช่ตอบว่าทุกคนจะมีความรู้เท่ากันนะ
แสดงว่าในใน logic ของพี่ในตรรกะของพี่พี่พี่เรากำลังจะพูดว่าตัวผมด้วยนะเพราะเราซ้อมกันนะเราเชื่อว่าเฮ้ย
อืม อืม
ในโลกนี้มันไม่มีใครบอกหรอกว่าทุกคนเกิดมาต้นทุนทางสังคมเท่ากันไม่จริง
ไม่จริงความรู้อย่างน้อยก็ไม่เท่ากันใช่
เราไม่เคยเชื่อ มันต้นทุนทางสังคม
เราเกิดมาสูงต่ำไม่เท่ากันใช่
ใช่ต้นทุนทางสังคมไม่เท่ากันอยู่แล้วสิ่งที่ต้องมีพี่นอกจากมีมือถือแล้วต้องมียานพาหนะนะหรือว่าเดินทำงานก็ได้พวกนี้
อืม อ่ะทีนี้คุณจะไปส่งของด้วยอะไรมีตั้งแต่คุณเดินไปก็ได้นะ โอเคมันมีระยะไกลล่ะเป็นมอเตอร์ไซค์ทำไงล่ะหรือว่าคุณต้องส่งของล่ะหรือคุณต้องมีรถยนต์เนี่ยทำยังไงอ่ะทุกคนมีรถยนต์หรือเปล่าหรือทุกคนมีมอเตอร์ไซค์เหมือนกันหรือเปล่าอ่ะ
คือเรากำลังจะบอกว่าตรรกะของผู้กองบิดเบี้ยวคือการที่บอกว่าไอ้คนที่อยู่บ้านไม่ทำมันขี้เกียจแต่เขาลืมไปว่าทุกอาชีพมันมีต้นทุนไม่ว่าจะเป็นต้นทุนที่เป็น
อืม ทุก คน
ที่ไม่ใช้เงินแล้วก็ต้นทุนที่ใช้เงินถูกไหม
ถูกต้องใช่ดังนั้นเนี่ยมุมมองสิ่งเนี้ยมัน มันเราว่ามันมันขาดไปแล้วเราคิดว่าถ้ามีมุมมองสิ่งนี้เข้ามาเราก็ไม่น่าหรือว่าใครๆก็ไม่น่าจะไปด่าคนอื่นว่าเฮ้ยคุณขี้เกียจ เขาไม่มีไม่ได้แปลว่าเขาขี้เกียจนะ
เพราะ วันนี้ผมก็อยากจะสื่อสารให้คนฟังว่าไอ้คนที่จะวิจารณ์โค้ชไลฟ์โค้ชหรือผู้กองเนี่ยผมอยากให้วิจารณ์แค่มุมเดียวว่า logic ที่เขามาพูดแนะนำคนมันถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเองไม่ต้องไปวิจารณ์ว่าเขาเป็นคนหยาบคายอะไรยังไงคุณเลือกที่จะเสพเสพสื่อแบบไหนก็แสดงว่าคุณยอมรับในความหยาบคายเลเวลนั้นได้คุณเปิดฟังจนจบก็แสดงว่าคุณยอมรับในเลเวลนั้นได้ผมผมมองว่าอย่างนี้นี่คือ
อืม ไม่เกี่ยว อืม อืม
ความรู้สึกผมนะเพราะในความรู้สึกเราเราเราไม่อยากให้ใครมาวิจารณ์คนอื่นโดยไม่อิงอยู่บนหลักเหตุและผล อยู่บน logic เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้ผมไม่รู้จักส่วนตัวผู้กองเป็นไงผมครับวิจารณ์แค่ผลงานของเขาในเรื่องของคำพูดที่ว่าเริ่มต้นธุรกิจง่ายๆโดยไม่มีต้นทุนอ่ะอันนั้นไม่ใช่อันเนี้ย
ใช่ อืม